วันนี้นะครับทีมงานชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับก็อาจจะพลิกบทบาทภาพยนตร์กลางแปลงนะครับให้ย้อนรำลึกถึงคุณพี่คุณน้าคุณอาคุณป้านะครับในย้อนยุคสมัยก่อนๆเลยนะครับจะมีโฆษณาเก่าๆเดี๋ยวคอยดูกันนะครับที่ห่างหายไปนานนะครับเพลงเก่าๆนะครับที่ไม่เคยได้ฟังกันนะครับวันนี้ถ้าแบบดุดันนะครับทีมงานชัยวัฒน์ภาพยนตร์ในวันนี้อาจจะ สร้างความไม่ประทับใจนะครับแต่ถ้าเป็นแบบคลาสสิกวันนี้ถ้าดีช่วยปรบมือให้นะครับลองดูพลิกบทบาทหนังกลางแปลงเราจะย้อน ล้ำลึกไปนะครับประมาณปี สองพันห้าร้อยสิบ นะครับว่าภาพยนตร์กลางแปลงนั้นนะครับเป็นแบบไหนไม่ต้องให้คนแก่ต้องย้ายที่นอนแล้วก็ในเวลานะครับประมาณสักสองทุ่มเศษนะครับทีมงานชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับก็จะ นำภาพยนตร์นะครับใหม่ชนโลงอันนี้ต้องพูดเลยว่าใหม่ชนโลงน่าจะเป็นที่แรกในจังหวัดนครปฐมนะครับได้มาฉายในวันนี้นะครับก็คือควบสู้ฟัดนะครับนำแสดงโดยเฉินหลงนะครับ
ขอบคุณคุณสุวิชัยนะครับท่านเจ้าภาพเป็นอย่างสูงนะครับที่ให้ความ
อนุเคราะห์ไว้วางใจทีมงานชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับหามาก่อนเดือนฝ่าแล้วนะครับรอหนังเรื่องนี้ออกมานะครับบอกมาฉายเพื่อตัดสินบนนะครับให้แต่ท่านเจ้าภาพนะครับได้บนบานศาลกล่าวหลวงพ่อทาไว้นะครับแล้วก็ได้บนท้าวเวสสุวรรณไว้นะครับ โอ้โหเอาแย่เหมือนกันเลยนะเนี่ยนะ นะครับเนี่ยครับบารมีพระครูตุลการบดีนะครับ ฝากวิงวอนไปถึงร้านค้านะครับทำบุญให้กับหลวงพ่อเยอะๆนะครับพวกทีมงานชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับก็ไล่ให้เต็มที่นะครับก็ทำให้เห็นแล้วสองครั้งนี่เป็นครั้งที่สามแล้วนะครับไม่เชื่อก็ต้องเชื่อนะพี่ตาพีดีพัฒน์นะครับพี่เกียงไลฟ์สดนะยังนั่งอึ้งเลยเฮ้ย จริงแน่นอนนะครับเนี่ยนะครับบารมีของหลวงพ่อทาของเรานะครับบารมีของพระครูอุตรการบดีนะครับ เมื่อกี้น้องชายขับมาจากห้วยพระเขาบอกว่ารอบนั้นหมดเลยห้วยพระตกสนั่นหวั่นไหวมีที่นี่ปล่อยๆนะครับ นะครับก็เดี๋ยวจะให้ มอบถวายให้กับหลวงพ่ออีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับก็เป็นเพลงทิศแทนนะครับให้กับพระครูตุลการบดีหลวงพ่อทาของเราพ่อค้าแม่ค้านะครับถ้ามากับชัยวัฒน์ภาพยนตร์ไม่ต้องกลัวฝนนะครับการันตีได้เพราะเราคือลูกศิษย์หลวงพ่อทานะครับ จะไปกลัวทำไมขนาดเครื่องฉายผมห้าแสนผมยังตากฝนเลยบีบผมตัวเท่าไหร่ตากฝน ไม่มีสิ่งใดเป็นไปไม่ได้ถ้าเรามีศรัทธา
ครับสวัสดีครับผมผู้ช่วยสายชนแจ่มจันทร์นะครับในนามผู้บริหารทีมงานชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับวันนี้นะครับทีมงานชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับก็ ต้องการนะครับปรับเปลี่ยนรูปแบบภาพยนตร์กลางแปลง โดยส่วนตัวของผมนะครับก็คือพยายามจะย้อนให้มันเป็นเหมือนสมัยก่อนๆนะครับก็คือการเปิดเพลงการ คอนเซ็ปต์ต่างๆให้มันย้อนรำลึกถึงประมาณปีสองพันห้าร้อยสักสิบ ยี่สิบประมาณนั้นย้อนไปให้มัน รู้สึกว่า เก่าๆสักนิดหนึ่งเพราะว่าในช่วงนี้ที่มองเห็นกันในหลายภาคส่วนแล้วคือเหมือนว่าทางด้านประชาชนนะครับแล้วก็ทางด้านเจ้าหน้าที่เหมือนว่า ไม่ใช่ได้ว่าแอนตี้นะครับเหมือนว่ารับกันไม่ไหวใช่ไหมเกี่ยวด้วยระบบเสียงที่ทรงพลังนะครับจากหลายค่ายหลายบริษัทนะครับก็ก็เลยมีแนวคิดนะครับปรับเปลี่ยนนะครับทีมงานชัยวัฒน์ภาพยนตร์ก็เลยปรับเปลี่ยนแนวคิดแนวทางว่าเรายองลองย้อนรำลึกไปถึงสมัยก่อนๆดูนะครับเปิดเพลงสมัยเก่าๆสุรพลสมบัติเจริญพุ่มพวงดวงจันทร์แล้วก็ ละอองดาวสกาวเดือนนะครับเป็นแนวๆนั้นนะครับสายันสัญญาเพื่อเพื่อให้ให้ได้คอนเซปต์ที่ที่ต้องการแต่วันนี้ลองทำดูแล้วนะครับกับด้วยหน้างานจริงนะครับและเพราะว่ามีทางท่านด้านเจ้าภาพได้มาแก้บนนะครับก็เลยลองมาทำทำมาทำดูแล้วก็ได้ผลที่ที่ ถามว่าสำเร็จไหมผมว่าสำหรับผมนะผมคิดว่ามันค่อนข้างที่จะ happy เลยในในระดับหนึ่งสำหรับผมคือไม่มีตำรวจมาไม่มีชาวบ้านร้องเรียนนะครับก็ทุกอย่าง happy คนก็มาดูหนังกันมากนะครับเดี๋ยววันแล้ววันนี้ฉายภาพยนตร์ใหม่ด้วยนะครับฉายภาพยนตร์ใหม่เรื่องควบสู้ฟัดนะครับจากค่ายเลิฟซีนีมานะครับเป็นลิขสิทธิ์แท้นะครับที่ได้มาจากทางพี่อเนกมงคลฟิล์มนะครับแล้วก็วันนี้ก็ได้หลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นพี่น้องชาวหนังกลางแปลงพี่น้องชาวพะเนียงแตกนะก็ให้ความสนใจเป็นพอสมควรนะครับทีนี้ ก็ เป็นแนวทางนะครับเป็นแนวทางนะครับไม่ไม่ไม่ได้หวงไม่ได้ห้ามแต่เป็นแนวทางว่าเออเราลองเอาแบบนี้ไปลองประยุกต์ใช้นะครับจริงดอกยี่สิบสี่เหมือนเดิมดอกยี่สิบสี่เหมือนเดิมเครื่องเสียงเหมือนเดิมแท่นเหมือนเดิมแต่ เราใช้การเปิดเพลงใช้การให้มันนุ่มนวลมากกว่าเก่าเพื่อลดการร้องเรียนจากชาวบ้านแต่ก็ได้ผลได้ได้ พอสมควรเลยนะครับในวันนี้ก็เปิดกันยาวนะครับไม่มีอะไรเลยสักนิดเดียวนะมีแต่
เจ้าที่ไม่มา
เจ้าที่ไม่มาเจ้าที่ไม่มานะครับก็ไม่มีเจ้าที่มาแล้วก็มีคนแก่คนเฒ่านะครับนั่งตบมือขี่มอเตอร์ไซค์แต่อาจจะไม่ค่อยถูกใจ น้องๆนะครับวัยรุ่นสักเท่าไหร่นะครับแต่คนเฒ่าคนแก่เนี่ยนั่งปูเสื่อนะครับแต่วันนี้ทางทีมงานชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับก็ย้อนไปอีกก็ทำหนังสือพิมพ์ม้วนไว้เอามาให้นะครับ
อ๋อเป็นเป็นยังไงครับ หนังสือพิมพ์เนี่ย
ก็คือเอาหนังสือพิมพ์มาครับมาม้วนนะมาม้วนแล้วก็ ให้กับ แฟนๆที่จะชมภาพยนตร์ไว้ปูนั่ง
อ๋อมีเตรียมไว้ให้
อ่าเอาไว้ เตรียมไว้ให้ฟรีครับ
นี่คือจะเตรียมไว้ทุกงานเลยไหมฮะที่ออกมาอย่างเงี้ย
อ่าตอนนี้ตอนนี้เป็นงานแรกที่ผมผมได้ทำอย่างนี้แต่งานต่อๆไปถ้าเป็นอย่างเงี้ยและผลตอบรับดีเนี่ยเอามาประมาณเกือบเกือบร้อยแผ่นตอนนี้เหลือประมาณทั้งยี่สิบนะผมผมจะเตรียมทุกงานนะครับถ้างานคืนเดียวอย่างเงี้ยโอเคแต่ถ้างานหลายๆคืนหรืองานประจำปีทางวัดเขาว่าจ้างมาหลายคืนเนี่ยเราจะมีเก้าอี้ให้อ่าเป็นเก้าอี้นั่งเอนสบายไว้ดูภาพยนตร์นะครับประมาณนี้
คือเก้าอี้เอนนอนอย่างนี้ใช่ไหมฮะก็เหมือนรูปแบบของพี่อเนกเลยใช่ไหม
ครับ ครับ ใช่ใช่ก็ก็ได้พี่อเนกเป็นไอดอลนะครับพี่อเนกไปลงที่วัดตะพังที่ ปทุมธานีเป็นเจ้าแรกส่วนผมนะก็ใช้วัดภาพยนตร์นะครับก็มาลงที่วัดที่วัดพะเนียงแตกในจังหวัดนครปฐมเป็นเจ้าแรกเช่นกัน
แล้วเคยเอาไปลงหรือยังครับ
ลงแล้วครับที่วัดพะเนียงแตกเมื่อเมื่อเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเดือนมีนาคมเอามาลงแล้วก็ได้ผลตอบรับดีมากเก้าอี้หนึ่งร้อยตัวเต็มทุกตัวครับผมเต็มทุกตัว
เต็ม มีโอกาสจะเพิ่มไหมฮะ
ก็มีโอกาสที่จะเพิ่มและขยับขยายนะครับไปไปเรื่อยๆแต่ก็ต้องดูก่อนว่า สถานที่ต่างๆเนี่ยเพราะว่าหนังกลางแปลงมันใช้สถานที่ที่กว้างและใหญ่ พอสมควรถ้า มีสถานที่ให้ลงก็อาจจะมีการเพิ่มเติมเพื่อให้รองรับกับผู้ชมเพราะว่ามันมีอยู่คืนนึงนะครับที่ฉายหนังออยู่คืนนึงรู้สึกว่าเก้าอี้ไม่พอก็เลยต้องไปหยิบยืมเก้าอี้ทางวัดเนี่ยเขามามาเสริมประมาณนั้นครับ
แล้วถ้าเจ้าภาพที่ได้ดูคลิปเนี้ย
ครับ ครับผม
แล้วอยากได้คอนเซปต์แบบเมื่อกี้ที่พูดว่ามีเก้าอี้เอนนอนอย่างเงี้ยเขาจะ
ครับผม ได้ครับ
ติดต่อยังไง
ก็ติดต่อมาทางช่องทางนะครับ Facebook ได้เลยนะครับทีมงานชัยวัฒน์ Facebook ชื่อว่าชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับแล้วก็ติดต่อมาที่เบอร์ผมก็ได้โดยตรงนะครับเบอร์ ศูนย์ แปด สอง สอง ห้า สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ผู้ช่วย X นะครับติดต่อมาได้เลยนะครับเรื่องราคามาคุยกันนะครับไอ้ตรงนี้ไม่ไม่ใช่ปัญหาเรามาคุยกันให้เรามีใจตรงกันแล้วก็ชอบคอนเซปต์เดียวกัน
อย่างสมมติว่ามันถ้าเมื่อกี้เห็นบอกว่ามันต้องหลายๆคืนถึงถึงจะมีเก้าอี้
ครับ คือไอ้ตัวในกรณีที่ว่าอย่างเจ้าภาพเนี่ยถ้าจะหาคืนเดียวเนี่ย เราสามารถที่ไปให้ได้แต่เราก็อาจจะมีการบวกเพิ่มในเรื่องค่าขนย้ายค่าอะไรเพราะว่าเก้าอี้เนี่ยหนึ่งร้อยตัวหรือห้าสิบตัวเนี่ยก็ต้องใช้รถกระบะหลายคันมากในการขนย้ายใช่ครับ
อืม หรือเราจะมีทางเลือกอีกแบบหนึ่งคือแบบมีเสื่อ <laughs> มีอะไรอย่างเงี้ยมีกระดาษอย่างเงี้ย
ใช่ใช่ใช่ อนาคตต่อไปอาจจะมีเพราะว่าเนี่ยวันนี้เป็นคอนเซปต์ที่ที่ค่อนข้างที่จะมีกระดาษหนังสือพิมพ์ปูเมื่อกี้ผมทำมาประมาณร้อยแผ่นก็ก็เกือบจะหมดแล้วได้ไปประมาณสักสามห้าสิบกว่าแผ่นน่าจะได้ประมาณนั้น
เมื่อกี้เห็นเปิดเพลงลูกทุ่งเก่าๆเนาะยุคแปดสิบ เก้าสิบเนาะรู้สึกยังไงได้ได้ทำอย่างนี้ละ
ครับ ก็สำหรับตัวผมเลยนะถ้าเอาจากจากความรู้สึกจริงๆนะครับพูดแล้วก็เหมือนน้ำตามันจะไหล มันนึกถึงเราตอนสมัยเด็กๆที่เราเคยไปดูหนังกับพ่อกับแม่เราตามวัดวาอารามต่างๆคือเราก็ได้ยินเพลงสไตล์ประมาณนี้อาจจะมีเพลงซาวบ้างแต่เป็นซาวยุค เก้าสิบ ที่เราจะได้ ฟังกันนะครับแล้วก็รู้สึกเหมือนว่ามันย้อนรำลึกถึงหนังกลางแปลงแต่ผมก็จะพูดอยู่ในในในตัวของผมเองว่าคือ อนุรักษ์นะครับซึ่งหนังกลางแปลงแล้วก็พัฒนาควบคู่สู่ยุคปัจจุบันเราอาจจะไม่ได้ใช้เครื่องฉายแล้วที่เป็นการฉายเตาถ่านฉายตู้เครื่องซีนอน
ฟิล์ม
ใช่ฟิล์มเราใช้เครื่องฉายแบบโปรเจคเตอร์อ่า
ดีดิจิตอลเนาะ
ดิจิตอลโปรเจคเตอร์เป็นระบบที่ผมใช้อยู่เป็นระบบเลเซอร์นะครับเพื่ออะไรเอามาควบคู่กับไฟล์หนังที่รองรับในสมัยนี้ถ้าเราไปใช้หนังที่ใช้ฟิล์มอยู่เราก็อาจจะไม่มีหนังใหม่มาฉายแต่ถ้าเราใช้ระบบเลเซอร์หรือโปรเจคเตอร์ที่ฉายกันนะครับก็เราจะได้หนังใหม่ๆนะครับจากลิขสิทธิ์แท้ๆมาฉายให้กับพี่น้องชาวบ้านนะครับได้ดูอย่างอย่างเช่นวันนี้ ผู้คนเนี่ยผมว่าน่าน่าจะประมาณเป็นร้อยคนนะครับวันนี้ที่อยู่ที่อยู่หน้าลานวัดพะเนียงแตกตอนนี้นะครับนั่นคือจริงๆแล้วเจตนารมณ์ของผมเนี่ยผมอ่ะจริงๆเลยอ่ะพื้นฐานผมอ่ะผมทำส่งออกปลาสวยงาม หนังกลางแปลงเนี่ยเป็นสิ่งที่ผมรักผมสร้างมาด้วยใจที่ผมรักผมไม่ได้ไม่ได้คิดว่าจะเอาอาชีพนี้เป็นอาชีพที่หลักสิ่งที่ผมทำทุกวันนี้ผมทำออกมาเนี่ยเพื่อว่า ให้หนังกลางแปลงคงคุณค่าอยู่นะครับเพื่อในสังคมไทยไม่โดนแจ้งตำรวจร้องเรียนตำรวจไม่เหนื่อยกับกับ พวกเรานะครับแล้วก็ชาวบ้าน ไม่ใช่ว่าชาวบ้านเห็นว่าเฮ้ยวันนี้มีหนังนะขออนุญาตพูดคำไม่ดีนะเฮ้ยวันนี้มีหนังนะถ้ามีหนังแล้วปุ๊บรู้สึกชาวบ้านจะรู้สึกหวาดกลัวและตกใจมากว่าวันนี้หลังคาจะเปิดแค่ไหน กระจกจะดังแค่ไหนต้องย้ายคนแก่ออกไปหรือเปล่าเนี่ยครับนี่คือคอนเซปต์อ่า
คนป่วยนอนอยู่บ้านอะไรเงี้ย
คนป่วยนอนอยู่บ้านจะจะโดนรับผลกระทบตรงนี้ไหมนี่คือสิ่งคอนเซปต์ที่ผมทำนะเป็นคอนเซปต์ที่ผมทำแต่ถามว่าจะออกมาดีหรือจะถูกใจใครอันนี้มันก็เป็นเหมือนว่าแล้วแต่จิตใจของแต่ละคนนะครับประมาณนั้น
อันนี้เราจะเริ่มคงคอนเซปต์นี้ไปตลอดเลยไหมฮะหรือว่าอาจจะมีการปรับเปลี่ยน
อ่า ครับ
แบบเหมือน ในโซนอย่างเงี้ยเขาชอบเพลง
อ่าครับผม
sound กัน
ใช่ใช่ก็คือคอนเซปต์ตรงนี้ก็คือเหมือนที่ผมบอกว่าพัฒนาอนุรักษ์และควบคู่สู่ยุคปัจจุบันก็คือแล้วแต่เจ้าภาพเจ้าภาพชอบแบบนี้คลาสสิกแนว เก้าสิบ เราจัดให้ได้เจ้าภาพชอบแนวโหดดุดันเราจัดให้ได้เพราะว่าระบบเครื่องเสียงเราระบบ ต่างๆของเราสามารถ ใช้งานได้ทั้งแบบว่านุ่มนวลแล้วก็แบบรุนแรงเรื่องอุปกรณ์นะครับในวันนี้ก็ใช้จอเป็นโครงทัศน์นะครับซึ่งโครงทัศน์เนี่ยจริงๆเราไม่ดีกว่าหน้าฝนแน่นอนนะเป็นโครงนั่งร้านดีกว่าแต่สมัยนี้ยุคสมัยนี้โครงทัศน์ก็เหมือนว่ามาเป็นอันดับหนึ่งด้วยความสวยงามนะครับในการส่องไฟต่างๆวันนี้ใช้จอแปดเมตรครับเป็นของพี่อดุลเดชนะครับเป็นจอหลังดำนะครับแล้วก็ ส่วนด้านตู้ลำโพงนะครับวันนี้ลงแค่ข้างละแปดใบสองแถบก็สิบหกใบแล้วก็เป็นระบบกลางกระดาษนะครับตอนนี้ก็คือเหมือนว่ากลางกระดาษค่อนข้างที่จะให้ทำให้คนนั้นน่ะเหมือนว่า ซอฟลงหูสามารถหูของของของคนฟังสามารถที่
ไม่บาดหัวนะ
ที่จะฟังได้ในคุมพื้นที่นะครับก็เหมือนคล้ายๆกับ ฟังได้นุ่มนวลคลาสสิกประมาณแนวนั้นส่วนตู้นะครับส่วนตู้นะครับผมใช้ ตู้ลำโพงนะครับเป็น แบบกระแทกข้างนะครับดอก ยี่สิบสี่ นิ้วของ เอส เอ Standard Audio นะครับและส่วนเรื่องทางด้าน เครื่องขับขยายนะหรือว่าแท่นถ้าเป็นคนเขาพูดเรื่องว่าแท่นก็เป็นของแบรนด์ของ ซี จี Tech หรือช่างก๊อฟสุพรรณครับผม ส่วนเรื่อง เครื่องฉายนะครับเครื่องฉายก็เป็นระบบโปรเจคเตอร์เป็นระบบเลเซอร์นะครับของ Epson ครับผมทำไมถึงใช้ของ ซี Tech คือผมคิดว่า ซี Tech เนี่ยที่เราได้เข้าไปสัมผัสและอยู่ด้วยกันเราอยู่กันเหมือนครอบครัว เราอยู่ด้วยกันแบบครอบครัวเหมือนพี่เหมือนน้องมีอะไรเราปรึกษากันเราช่วยเหลือเกื้อกูลกันก็เหมือนว่าเราเอาใจให้กันประมาณนั้นครับถ้าในในแบรนด์ของ ซี Tech เนี่ยครับก็คือในรูปแบบบริษัทเนี่ยถ้าในเครือข่ายของบริษัทของเราเนี่ยก็คือ ซี Tech เนี่ยถ้ามีงานแล้วด้วยอุปกรณ์ไม่พอพวกเราทีมงาน ซี Tech ที่อยู่ด้วยกันก็จะไปร่วมด้วยช่วยกัน
คือ support
นะครับ support ใช่ support กันร่วมด้วยช่วยกันใครมีเท่าไหร่ก็เอาไปช่วยกันในกรณีที่ที่เจ้าภาพ หาเราในจำนวนที่ดอกมากๆประมาณนั้น
อ๋อก็คือเดี๋ยวพูดถึงอีกค่ายนะที่แบบเขา
ครับ
สามารถที่จะเอาของมารวมกันได้
ครับ
โอกาสในอนาคตเราจะมีอย่างนั้นบ้างไหม
เออจริงๆแล้วถ้าในแบรนด์ของ ซี Tech เนี่ยก็ถามว่าทุกคนเราอ่ะก็ล้วนแต่อยากจะเติบโตแต่การเติบโตมันก็เป็นเหมือนการขึ้นต้นไม้ต้นไม้อ่ะนะครับถ้าเราขึ้นจากกลางต้นหรือขึ้นจากปลายต้นถ้าตกลงมาแล้วเราเจ็บเราทางทีม ซี Tech และครอบครัว ซี Tech ซี Tech ขอขึ้นแบบจากโคนไปดีกว่าเราค่อยๆขึ้นไปไต่ขึ้นไปใช่
อืม ค่อยๆเนาะ ค่อยๆ
รู้ผิดรู้ถูกนะแล้วเราจะก็จะดำรงได้ซึ่งเป็นต้นไม้ที่ยิ่งใหญ่
ถ้าสมมุติว่า เจ้าภาพเขาต้องการอยากหาหนังระบบฟิล์มไปฉายอย่างเงี้ยเราเราจะหาได้ไหม
ครับ ครับ อ่าจริงๆแล้วถ้าถ้าไอ้กรณีระบบฟิล์มเนี่ยถ้าเจ้าภาพเขาต้องการที่จะไปฉายจริงๆเขาไม่ได้ซีเรียสเรื่องหนังว่าจะต้องใหม่ต้องเก่าคือขอให้เป็นหนังฟิล์มได้ครับมีครับ
อ๋อก็
เราก็มี ทางพี่ๆที่คอย support ให้เราเราสามารถที่จะไปหยิบยืมทางพี่ๆแล้วก็ให้พี่หรือก็สร้างสร้างงานให้กับพี่ๆที่เขามีเครื่องฉายอยู่ในในยุคก่อนๆแต่เขาไม่เคยได้ออกงานเลยเนี่ยครับอันเนี้ยที่ผมเริ่มทำตรงเนี้ยผมย้อนไปผมอยากให้มีเครื่องฉายที่มันเป็น เตาเพื่อให้พี่ๆที่บางคนที่เขาเขาอยู่ว่างๆคือเขาไม่ได้แบบว่ามีแบบว่างานอะไรมากมายแต่เขามีเครื่องฉายอยู่เนี่ยผลักดันตรงนี้ขึ้นมาเขาก็จะได้อยู่ร่วมกับหนังกลางแปลงในยุคใหม่ๆต่อไป
คือเข้ามารวมกันเข้ามาเป็นทีมงาน
ใช่ครับใน
support
ใช่ครับประมาณนั้นแนวทางของของชัยวัฒน์ภาพยนตร์นะครับก็ ออกแนวสไตล์ประมาณนั้นคืออยากจะดึงบรรยากาศเก่าๆครับความฝันที่ที่อยากจะทำให้มันมัน ดีขึ้นนะครับก็คือก็จะพัฒนาไปเรื่อยๆและอาจจะมีขนาดจอที่ใหญ่กว่านี้อาจจะ ใช้ขนาดจอที่ประมาณสักยี่สิบเมตรขึ้นไปนะครับเป็นยี่สิบเมตรขึ้นไป
อืม
ใช้การผสมผสานจากหนังทางด้านภาคอีสานนะครับเพราะว่าผมก็รู้จักกับ เรียกเขาว่าพ่อนะจากทีมงาน แอล ที ภาพยนตร์นะครับก็ได้คุยกันอยู่นะครับว่า
อ๋อ ทีมงานหลวงตา
หลวงตาครับเรียกเขาว่าคุณพ่อนะครับก็ได้คุยกันอยู่ปรึกษากันเนี่ยท่านก็บอกว่าถ้ามีงานอะไรทางโซนทางพะเนียงแตกท่านก็ยินดีที่จะเอาจอมา support เราแต่ทีนี้ด้วยด้วยจอที่ใหญ่มันก็แลกมาด้วยสถานที่ที่เราจะต้อง
พื้นที่ที่จะลงอ่ะนะ
ที่จะลงใช่พื้นที่ที่จะลงมันก็จะต้องกว้างมากขึ้นอันนี้มันก็จะไม่ค่อยเหมาะกับเรามากเท่าไหร่แต่นั่นคือความใฝ่ฝันแต่ถ้าเอาความรู้สึกความจริงๆคือเป็นคนที่รักหนังกลางแปลงอยู่แล้วนะครับแล้วก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อให้วงการนี้ไม่ด้อยไปฝ่าวงการอื่น
เดี๋ยวมาพูดถึงย้อนหลังอดีตไป
ครับ
พี่เริ่มทำหนังแต่ตอนไหนนะ
ผมเริ่มทำหนังกลางแปลงนะครับก็ประมาณสักสี่ สี่ ห้าปีที่แล้วนะครับไปลงครั้งแรกเลยที่วัดไร่แตงทองนะครับเริ่มทำหนังกันมาก็ด้วยความชอบเหมือนที่บอกนะปกติแล้วเราทำส่งออกปลาสวยงามไปต่างประเทศอันนี้เราคือเราพอมีเงินเล็กๆน้อยๆสะสมขึ้นมาก็มาเริ่มทำหนังกลางแปลงประมาณนั้นเพราะว่าเอาจริงๆเลยคือด้วยด้วยที่ใจรักเหมือนกับที่ทุกๆคนพูดไว้เออทำเพราะใจรักครับประมาณนั้น
อืมอ่ะฝากอะไรถึงคนที่จะเข้ามาทำหนังหน่อย
ครับ ก็นะครับสำหรับพี่ๆนะครับหรือน้องๆนะครับท่านใดนะครับที่อยากจะมาทำภาพยนตร์กลางแปลงนะครับก็ยินดีเลยนะครับเรียนเชิญนะครับช่วยกันอนุรักษ์ไว้นะครับช่วยกันอนุรักษ์ไว้ให้มันคงอยู่ชั่วลูกชั่วหลานของเรารักษามาตรฐานของเราไว้นะครับเราก็เป็นมหรสพชนิดหนึ่งที่ไม่ด้อยไปฝักใคร อ่าก็เหมือนที่อย่างที่เคยพูดนะครับว่าเรียนเชิญนะครับมาได้เลยนะครับมาปรึกษาได้ถ้าใครสนใจหรือว่าใครต้องการคำปรึกษาจากทีมงานชัยวัฒน์ภาพยนตร์ก็ยินดีนะครับติดต่อทาง Facebook ได้เลยนะครับชัยวัฒน์ภาพยนตร์หรือติดต่อที่เบอร์โทรผมโดยตรงเลยศูนย์ แปด สอง สอง ห้า สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด ศูนย์นะครับผู้ช่วย X นะครับหรือผู้ช่วยสายชนนะครับก็ฝากไว้นะครับการที่จะยิ่งใหญ่ได้หรือการที่จะอยู่ได้ ใน งานตรงนี้นะครับหนึ่งคุณต้องมีศักดิ์ศรีนะครับสองดีชั่วอยู่ที่ตัวทำสูงต่ำอยู่ที่คุณทำตัว คุณทำตัวยังไงคุณก็จะได้รับสิ่งตรงนั้นตอบแทนกลับไป
โอ้โหหรูหราหมาเห่า นิ่งเหมือนยืนตาย เอ้ยไม่มีเลยเว้ยมีแต่ม้ายืนตายไปหาที่อื่นครับทำไมต้องยืนตาย กระต่ายแดงเลิกตายมาเร็ว รู้จักผู้ชายคนนั้นกับม้าของเขาไหมถ้าพูดถึงหนังฮ่องกงช่วงนั้นปรมาจารย์หลัวถือว่าเป็นสตันแมนเบอร์หนึ่ง สตันแมนหนึ่งศูนย์หนึ่งคืออาจจะชกมันยังไงไม่ให้โดนพระเอก
ผมไม่อยากเรียนแล้ว
ต้องเรียนย่อตัว ปรมาจารย์หลัวโบดเหมือนโกรธใครมา วันนี้ผมจะเอาม้าคุณไปเป็นหลักประกัน แล้วถามมันหรือยัง
อาจารย์ คุณอาจต้องการทนายความเก่งๆ
และน่ารักด้วย
อาจารย์ถ้าเราแพ้คดีจะทำยังไงล่ะครับ
เฮ้ย ฝึกอันนี้ไว้เผื่อได้ใช้เวลาแพ้คดี โอ้ลูกคันเหมือนเจ้าหนี้มาทวงเงิน ปรมาจารย์หลัวพวกคุณใจเย็นๆก่อนนะ
พ่อหนูน่ะ เขาทำงานแบบไหนล่ะคะ งานง่ายๆ action กระโดด ขาหักเข้าโรงพยาบาลยุคของคุณมันผ่านไปแล้ว
สตันแมนไม่มีคำว่าทำไม่ได้ ฉันเสนอให้เงินตั้งสองล้านยังไม่เอาอีกเหรอ ดูเหมือนปัญหาจะไม่ใช่เรื่องเงินสินะ ช่วยฉันด้วยหมาแตกมังกรบินหมาดีกระโดด พวกสู้ฟัดสตันแมนตัวจริงต้องบ้าระห่ำสุดชีวิตเอาละกระโดดแบบบ้าระห่ำอืม โอ้ระกำจริงๆ
Jonas, we need your help. We're detecting increased aquatic activity twenty-five thousand feet deep in the trench. It's an ancient ecosystem untouched by man. Whatever is down there is trying to make its way to the surface. This is a bad idea. Just a little bit.
อันนี้
อันนี้เป็นกระดาษอันนี้อันนี้อันนี้เป็นกระดาษทำเองครับเนี่ยค่อยๆมัดกันน้องๆนะครับเป็นกระดาษนี่วะ
ทำเองเลยนะ ทำกันเองนะช่วยกันทำ
ทำทำมาร้อยแผ่นนะตอนนี้เหลือเหลือไม่เยอะแล้วนะครับเนี่ยแล้วเนี่ยเขาก็จะเอาไป
เออ อันนี้เริ่มแจกไปยังครับ
เนี่ยคือผมบอกว่าอย่างนี้ครับว่าอ่าอันเนี้ยฟรีใครจะเอาเข้ามาหยิบได้เลย
อ๋อ
นะครับเดี๋ยวฟรีเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะพูดใหม่อีกทีนึงนะครับ
อ่า
ว่าฟรีใครมาเอาเนี่ยก็เนี่ยเริ่มมีบรรยากาศคนนั่งเอากระดาษเนี่ยปูแล้วเนี่ยคือสมัยก่อนเลย
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวครับ เออ
แล้วก็เขาก็เปลี่ยนมาเป็นสมัยใหม่ก็เป็นเหมือนถุงพลาสติกประมาณนั้น